มาปิดท้ายข่าวกันวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องราวของ คุณท็อป BIGBANG ค่ะคุณขาถ้าเกิดใครที่ติดตามเขาเนี่ยนะคะก็จะทราบว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะมาก ก็จะชอบซื้อหางานศิลปะเลิศๆแพงๆมาล่าสุดนี้นะคะ มีการโพสต์โชว์ซึ่งงานชิ้นนี้มีมูลค่าสูงมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผลงานเพลงใหม่ปล่อยออกมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าท็อปหรือว่าชเวซึงฮยอนค่ะแรปเปอร์แห่งวง Big Bang ก็ยังคงได้รับความสนใจ จากเหล่าสาวกแฟนเพลงผลงานค่ะ ไม่เปลี่ยนเลย ดังนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าตัวมีการเคลื่อนไหวทางโลกโซเชียล ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างก็พุ่งเป้าจับตา อย่างล่าสุดค่ะกับผลงานนะคะ ภาพศิลปะโดยแฟรงค์สเตลล่าศิลปินคนดังเลยค่ะชาวอเมริกัน ที่ข่าวบอกว่าท็อปนะคะ ทุ่มเงินเกือบ 9 ล้านบาทเลย หรือว่า 275 ล้านบาท
วอนมากกว่านะฮะ
หมายถึงวอนมั้งคะ เพื่อซื้อหามาครอบครองก็เรียกยอดไลค์จากแฟนๆได้ยกใหญ่เลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับตามข่าวนะครับบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับกับการทุ่มเงินซื้อผลงานศิลปะมูลค่ามหาศาลนะครับเนื่องจากว่าท็อปเนี่ยชื่นชอบงานศิลปะมากครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการสะสมล้ำค่านะครับรวมไปถึงการสร้างสรรค์ชิ้นงานศิลป์ต่างๆนะครับขึ้นมาด้วยตัวเองจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ในเคหสถานที่พักของเขานะครับจะไม่ต่างจากพิพิธภัณฑ์งานศิลปะนะครับเช่นเดียวกับที่หน้า Instagram ของท็อปเองก็ต้องยอมรับนะครับว่ารูปเจ้าของ IG นั้นมีให้เห็นน้อยเสียยิ่งกว่าน้อยนะครับถ้าเกิดเทียบกับภาพงานศิลป์ต่างๆที่แรปเปอร์หนุ่มคนดังรายนี้ขยันโพสต์อย่างต่อเนื่องครับ